พี่เขาทรายยังคงยืนยันทัศนะมวยระหว่างคู่แฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมครับระหว่างแฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็ก มันออกได้ทั้งสองหน้าเพราะว่ามันมีแค่สองคน <laughs> ชกกันนะ ซุปเปอร์เล็กทำน้ำหนักขึ้นไปเจอแฮกเกอร์ตี้ อันนี้ก็จะเสียเปรียบหน่อยแต่อย่าลืมว่าซุปเปอร์เล็กคือยอดมวยของ คนไทยตอนนี้นะ ไปชกที่ไหนไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแพ้ยาก แต่อย่าลืมนะว่าเขาทำน้ำหนักขึ้นไปเจอแฮกเกอร์ตี้เนี่ย ปกติเขาต่อยน้ำหนัก135แต่ไปต่อยน้ำหนัก145มันก็ต้องทำน้ำหนักขึ้นไปเนาะมันก็ต้องเสียเปรียบเขาบ้างนะ แต่ผมยังเชื่อมั่นว่า ยังชอบซุปเปอร์เล็กอยู่เพราะว่ามวยไทยนะเขาเคยชนะมาแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นยังต่อยน้ำหนักน้อยอยู่ ผมก็ยังเชื่อใจว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายชนะแล้วผมจะคอยดูนะครับ
แล้วดูแผนการซ้อมของแฮกเกอร์ตี้ได้ดู บ้างใช่ไหมคะในสื่อออนไลน์
อ๋อผมดูรูปร่างแฮกเกอร์ตี้แล้วโอ้โหน่ากลัวเหมือนกัน ฟิตเปี้ย <laughs> ไม่ต้องกลัวกล้ามท้องนี่แม่เขามี 6ลูกกันเนี่ยมันมี8ลูกแล้วตอนนี้ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวแข็งแกร่งมากนะครับแต่
จริง เออ อืม
อาวุธ ความหนักหน่วงสู้ซุปเปอร์เล็กไม่ได้หรอก ซุปเปอร์เล็กถึงแม้จะช้าแต่ว่าความหนักหน่วงความเป็นมวย
อืม
ก็น่าจะดีกว่าแฮกเกอร์ตี้นะครับ
แล้วแนวเรื่องความเร็วล่ะคะ
เรื่องความเร็วนี่ก็ยกให้แฮกเกอร์ตี้นั่นแหละความรวดเร็วคล่องตัว
หืม
เขาในรุ่นนี้เขาคล่องตัวมากดังนั้น
มีความกังวลอะไรเกี่ยวกับซุปเปอร์เล็กไหมคะในการทำน้ำหนักตัวขึ้นไป
ก็กังวลก็เรื่องจะอืดจะช้านี่แหละจะช้ากว่าแฮกเกอร์ตี้นะครับ แต่เอานะผมยังเชื่อมั่นว่าซุปเปอร์เล็ก จะเป็นฝ่ายชนะอยู่เพราะว่าการเตะแต่ละลูกของเขาการศอกการออกอาวุธแต่ละครั้งเนี่ยมันหนักหน่วงทำให้แฮกเกอร์ตี้สามารถเจ็บตัวได้ก็แล้วกันครับผม
อืม
เตรียมดูกันนะครับวันที่7เช้าวันที่7 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ มีอะไรนะ เสกสรรก็ไปต่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไปต่อยด้วย
น่าติดตามน่าติดตามมาก
น่าติดตามน่าติดตาม
ยังไงก็
ให้กำลังใจครับ